ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมนะครับวันนี้มาอยู่กับข่าว Roblox เช่นเคยนะครับในวันนี้นะ วันนี้เนี่ยมีอัปเดตข่าวครับที่น่าสนใจครับหลายอย่างมาก ตั้งแต่ตัวของ Dominus ครับ UGC ครับแล้วก็ไอเทมครับก๊อป Limited อีกมากมายครับที่หลุดมาเยอะมากครับในช่วงที่ผ่านมาครับ แล้วก็ข่าวครับเกี่ยวกับ Roblox ที่ล่าสุดเนี่ยครับมีการเปิดเกมประเภทนะครับเรท 17 บวกขึ้นไปแล้วนะครับ ซึ่งเกม 17 บวกเนี่ยมันจะเป็นอย่างไร ในคลิปวันนี้ครับ จะมาอธิบายให้ฟังนะคุณผู้ชมครับ แต่ว่าก่อนเข้าเนื้อหาคลิปวันนี้ครับ เช่นเคยครับ ใครที่ชื่นชอบนะครับคลิปนี้เนี่ยฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะคุณผู้ชมครับ และใครชื่นชอบช่อง BadForm ครับ กดติดตามช่องด้วยนะครับ มาที่เรื่องแรกวันนี้ครับ เรื่องแรกวันนี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับ Dominus นะครับที่เป็นของก๊อปนะครับจากตัวของคนหนึ่งที่ทำขึ้นมา ซึ่งไอเทมนี้ครับมันใช้ชื่อว่า Unnamed นะครับ ซึ่ง Dominus ชิ้นนี้ครับเป็น Dominus ที่ผสมนะครับระหว่าง Dominus ครับสีดำนะครับกับโลโก้ครับของ Red Clip Red Clip เนี่ยครับเป็นหนึ่งในไอเทมนะครับซีรีส์ของ Roblox อีกหนึ่งชิ้นนะครับที่มันมีหลายแบบมาก ซึ่งก็ไม่ได้มีแค่หมวกชิ้นนี้นะครับที่ในคนนี้เนี่ยทำก๊อปมานะครับ เพราะว่าต่อมาครับมันก็มีหมวกเนี่ยครับที่มีชื่อว่า Message from Jean Don't do public UGC ไม่ชัวร์ว่าเขาจงใจนะครับเขียนให้ใครนะครับ แต่ว่าเขาบอกว่าอย่า Public UGC นะ อาจจะหมายถึงกับคนที่เป็นแอดมินนะครับของ Roblox ที่ปล่อยครับลง Public นะครับ โดยที่ไม่สนใจครับว่าไอเทมดังกล่าวนะครับเป็นไอเทมที่ก๊อปหรือเปล่านะครับ โดยทาง description เนี่ยครับมันชัดมากครับเขาบอกว่า Roblox please fix your UGC moderation it is terrible หรือแปลไทยว่า Roblox ปรับระบบตรวจสอบ UGC เถอะ เพราะว่ามันห่วยแตกมากนะครับ ซึ่งเขียนมาประชดครับ Roblox นะครับ เท่านี้ไม่พอครับ เพราะว่ายังมีไอเทมครับอีกหนึ่งชิ้นครับที่ก็เขียนครับประชดนะครับ โดยมันมีชื่อว่า Habibi Elvin Gay Dominus Caminus ซึ่งอ่านจากชื่อนี้ก็คือชัดเจนครับว่าชื่อนี้เป็นชื่อที่ผิดกฎแน่ๆ แต่ว่าตัวของไอเทมชิ้นนี้ก็สามารถลงมาขายนะครับบนตัวของ UGC ได้นะครับ ซึ่งล่าสุดเนี้ยทั้งหมดนะครับ 3 ชิ้นนี้เนี่ยโดนเอาออกไปแล้วนะครับ จากตัวของ Avatar Shop นะคุณผู้ชมครับ แต่ว่าชัดเจนว่าเหตุการณ์ 3 อย่างเนี้ยที่เกิดขึ้นพร้อมกันเนี่ยครับไม่ได้บังเอิญแน่นอนครับ เพราะว่ามีคนจงใจนะครับที่จะเรียกร้องครับความสนใจนะครับจาก Roblox นะครับที่ระบบ UGC ของ Roblox เนี่ยมันห่วยมากครับที่ไม่ตรวจสอบไอเทมที่มาขายนะครับบน UGC มาที่ข่าวต่อไปครับ ใครจำได้บ้างคุณผู้ชมครับ เมื่อสัปดาห์ก่อน ผมได้พูดไปถึงตัวของปัญหานะครับที่เกม UNO ใน Roblox เนี่ยครับโดนสั่งปิดหมดนะครับ เนื่องจากว่าปัญหาลิขสิทธิ์นะครับ ซึ่งล่าสุดนี้ครับมันก็มีหนึ่งในเกมที่สามารถแหวกครับกฎข้อนี้ได้นะครับ ซึ่งก็คือเกมอย่าง Local Official นะครับ ถ้าใครที่ไม่ทราบเกมนี้ชื่อเดิมว่า UNO Official นะครับ ซึ่งเกมนี้ครับเป็นเกมที่ทำโดย Roblox นะครับ ซึ่งถ้าใครจำได้ UNO Official เนี่ยครับเป็นเกม UNO นะครับที่มันก็มีการปรับเปลี่ยนหลายอย่าง แต่ว่ามันก็โดนครับประเด็นดราม่านะครับ สุดท้ายครับคนสร้างเกมนะครับมีการปรับชื่อใหม่ครับ ปรับหน้าการ์ดใหม่ครับแล้วเปลี่ยนชื่อเป็น Loco Official ตัวเกมเนี่ยคือยังมีข้อมูลเหมือนเดิมนะครับ คือตัวเกมเป็นเกมที่แก้ใหม่ครับไม่ใช่เกมสร้างใหม่ คือคนสร้างเกมกันเนี่ยแกไปปรับครับแค่นิดเดียวเองนะกับเกมนี้ ปรับแค่หน้าการ์ดใหม่ ปรับแค่ชื่อเกมใหม่นะครับ ก็สามารถเอามาใส่ใน Roblox ได้เหมือนเดิมนะครับเราก็ไม่ผิดกฎนะครับ เรื่องของลิขสิทธิ์ด้วยนะครับ ถือว่าโอเคดีนะครับ ใครที่สนใจนะครับ อยากเล่นเกม UNO นะครับใน Roblox เนี่ยไปเล่นกันได้นะครับ ที่เกมอย่าง Loco Official นะครับ มาที่อีกหนึ่งเรื่องครับ อีกหนึ่งเรื่องเนี้ย อันนี้ครับเป็นบั๊กครับที่ Roblox เนี่ยครับเหมือนจะเมาครับทำการส่งนะครับสแปมอีเมลนะครับของคุณนะครับ โดยตัวอีเมลที่ว่านะครับมันมีชื่อว่า Roblox No Reply แล้วก็วงเล็บครับ Require Submit the new experience ซึ่งอันเนี้ยมันมีตัวของข้อความเนี้ยมาเยอะมากครับกับผู้ใช้บางคนนะครับที่ทำการเชื่อมนะครับ Gmail นะครับกับ Roblox ในกรณีของผมนะครับผมไม่เจอนะครับข้อความเหล่านี้นะครับบนอีเมลผม ผมก็ไม่ทราบว่าทำไมบางคนนะครับถึงเจอนะครับ เพราะว่าก็มีเพื่อนผมนะครับที่เจอข้อความสแปมเหล่านี้นะครับที่ออกมานะครับสแปมนะครับของ Roblox ใครที่เจอข้อความนี้เนี่ยก็คอมเมนต์มาได้นะครับที่ใต้คลิปนี้นะคุณผู้ชมครับ มาที่เรื่องสุดท้ายของวันนี้คุณผู้ชมครับ เรื่องสุดท้ายวันนี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับเรทเกมนะครับของ Roblox ซึ่ง Roblox ครับมีการเพิ่มนะครับเรทเกมใหม่นะครับที่อายุเนี่ยครับ 17 ปีขึ้นไปครับสามารถเล่นได้นะครับ โดยเรทเกมเหล่านี้ครับเป็นเรทเกมที่ Roblox นะครับออกมาประกาศนะครับบนตัวของ Twitter ของ Roblox เลยนะครับ ซึ่งเรทเกม 17 ที่ว่านะครับจะรองรับครับประเภทเกมนะครับที่เกี่ยวข้องครับกับเลือดนะครับ หรือว่าเนื้อหาครับที่มีความรุนแรง มีการต่อยตีอย่างเงี้ยเป็นต้นครับ จะอยู่ในเรทเกมนะครับ 17 ปีขึ้นไปนะครับใน Roblox นะครับ ซึ่งณตอนนี้เนี่ยผมยังไม่เจอนะครับเกมที่อายุนะครับ 17 ปีขึ้นไปเลยนะครับใน Roblox นะครับที่เขาโชว์มาเนี่ยมีเพียงแค่เกมอย่าง Beyond the Dark นะครับเป็นเกมที่เอาไว้showcase นะครับของ Roblox โดยหลังจากที่มีการประกาศนะครับตัวของระบบนี้มานะครับ มันก็มีคนสองฝั่งครับที่ทั้งชอบนะครับแล้วก็ไม่ชอบนะครับกับการเพิ่มเรทอายุเกมนะครับ เพราะว่า Roblox เนี่ยเคยสาบานไว้นะว่าตัวเองนะครับเป็นเกมที่เล่นนะครับได้ทุกวัยนะครับ การที่เพิ่มเรทเกมใหม่เข้ามานะครับ ดูเหมือนว่ามันอาจจะมากเกินไปครับสำหรับเกมที่ทุกคนนะครับเล่นได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความคิดคนนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยก็มองว่า มันก็โอเคดีนะที่เพิ่มเรทอายุเกมครับเพื่อเพิ่มโอกาสครับให้เกมที่มีเนื้อหานะครับที่ใช้เลือดนะครับสามารถมาอยู่ใน Roblox ได้นะครับเพราะบางเกมก็มันมีบางคนนะครับที่อยากใส่มากครับแต่ว่าเลือดในเกม Roblox เนี่ยมันจำกัดมากครับในบางเกมนะครับที่เรทอายุนะครับต้อง 13 ปีขึ้นไปไม่ก็ทุกวัยนะครับของ Roblox พูดถึงการที่มีการเพิ่มเรทอายุเกมครับอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ Roblox เอาเข้ามาใส่นะครับคือตัวของระบบนะครับที่จะมีตัวของหน้าต่างครับขึ้นมานะครับถามว่าตัวเองนะครับทำการยืนยันอายุหรือยังนะครับเพื่อเข้าเกมนี้หรือว่ายืนยันนะครับเบอร์โทรศัพท์ฟีเจอร์นะครับเขาใช้ว่าเป็น gate pass นะครับของการเข้าเกมนะครับซึ่งฟีเจอร์นี้เป็นฟีเจอร์ที่ Roblox นะครับเพิ่มเข้ามาใส่นะครับในตัวของแพลตฟอร์ม ตรงนี้คือถึงแม้ว่ามันจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ Roblox นะครับเคยประกาศนะว่าจะใช้นะครับแต่ว่าณตอนนี้ครับมันขึ้นอยู่กับคนสร้างเกมครับว่าเขาเนี่ยครับจะเอาฟีเจอร์เนี้ยมาใส่หรือเปล่านะครับหรือว่าไม่ใส่นะครับกับใน Roblox นะครับถ้าใส่เนี่ยก็ต้องยืนยันอายุนะครับยืนยันบัตรนะครับแล้วก็เบอร์โทรนะครับเพื่อเข้าเกมดังกล่าวนะครับ เป็นฟีเจอร์ที่ก็มาพร้อมนะครับกับเรทอายุเกมนะครับ 17 บวกนะคุณผู้ชมครับใน Roblox นะครับ งั้นนี่ก็คือข่าวทั้งหมดครับของ Roblox ในวันนี้นะคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าเป็นสัปดาห์หนึ่งที่ข่าวนะครับค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะครับแล้วก็สำคัญนะครับกับอนาคตของ Roblox ต้องรอดูว่าเกม 17 ปีขึ้นไปนะครับใน Roblox เนี่ย จะมีเกมไหนบ้างครับที่โดนจัดเรทนะครับเปลี่ยนไปหรือเกมเก่าครับที่เคยโดนถีบออกจาก Roblox เนี่ยกลับมาใน Roblox ได้นะครับเนื่องจากว่าเรทเกมที่มันกว้างขึ้นนะครับใน Roblox อันนี้ต้องติดตามต่อไปครับกับใน Roblox นะครับนะสำหรับคลิปวันนี้คุณผู้ชมครับผมขอนะครับจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้เนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยนะคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ครับมีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม